ไปเรื่อยๆเลย
เอาสิออกจาก
สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาซื้อของอยู่ที่
นี่เด้
โลตัสกันนะครับผม
ข่าวสารเฮ้ย
ตอนนี้เราก็จะซื้อของไปให้พี่ๆทหาร
มาเขาต้องเลือกของกินเขาก่อน
ที่ <laughs> ที่ชายแดนกันนะครับในวันพรุ่งนี้
ตามแม่แม่
เลือกตามใบสั่ง ใบสั่งมีอย่างไรวะ
บ่รู้แล้ว
เดี๋ยวผม เบิ่งใบสั่งกันนะพี่น้องกันนะ
อ่านบ่เป็น
ไปเอาเอา อันดับแรกนี่น้ำมันพืช
น้ำมันพืช
เดี๋ยว ถ้าเขาจะให้งานกันบ่ อันนี้ มันมีอันนี้ยังไง มันมีซอสฝาเขียวนั่นบ่แน่เนี่ยเขาเขียนได้บ่
อืม
เอาปลาเจียวเนี่ย
อืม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 
ซอสหอยนางรมซอสฝาเขียวนี่ ซอสฝาเขียว
ลังหนึ่งเลยสิ
อ่ะ
ก็จะมี
พ่อเขาบอกอย่างละลัง
อย่างละลังเหรอ
อันนี้ลูก
อย่าง
เป็นร่างลูกเออ
อย่างละลังใช่ไหมครับ
เห็นบ่เนี่ยแบบนี้เนี่ยใบสั่งย่างละลังบ่
เป็นร่างครับ
เออเป็นร่างเออย่างละลังมึงบอก
แม่ครับ
ย่างละลังมึงบอก
มีซอส
ซอส ซอสที่ใส่แบบ
ซอสฝาเขียวอย่างอีกตัวลืม
อันนี้ซอสฝาเขียว
แม่อันนี้ซอสฝาเขียว รสดีผงชูรส
นี่อันนี้
เออดี
มีที่เราเอาตามไปสั่งของ
ซีอิ๊วขาว
รสดี รสดีผงชูรสซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสหอยเราเอาเป็นกระปุกนะครับเป็นถังใหญ่ไหมครับ
เป็นถังลูกเพราะว่าเพิ่นนั่นเป็นสองร้อยสองร้อยมันบ่ได้
ซีอิ๊วขาว
เดี๋ยวค่อยถ้าเอานั่นก็ได้
เออเพิ่นจัดข้างในก่อนจังเลยไปเบิ่ง
ไปดูรสดี
เนี่ยเดี๋ยวผงชูรส
รสดี มีรสดีฟังฟังนี่
ห่อหนึ่ง
รสดีรสดี
รสดี
รสดีเป็นเป็น
น่าจะมีแต่แบบนี้ไหมครับ
นี่นี่นี่ได้
ถ้าลังมันเป็นลังซองเล็ก
เอาซองแง่ก็ได้ซองแง่เขาเจียวอ่อนจักซองเขาก็เอาแบบกาได้หลายซองอ่ะลูก รสดีมันสั่งมาหลายปานใด
เพิ่นไม่ได้ระบุมากครับ
เออระบุเออเอาไปรวดแนวมันแซ่บ
<laughs>
ที่เราสปอนเซอร์ต่อไปเฮารสดีนี่ล่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองสี่พ่อบอกสี่หรือหก
โอ้ยหลาย ที่บ่กินมื้อเดียวเด้ลูกเพิ่นเฮ็ดมื้อเดียวเด้เอาไว้เอาเป็น สิบสองซองไปเลยลูกสิบสองซองไปเลย
สองสี่หก
ว่าว่าเจ้าอยู่แจกกระจายได้เป็นต่ออยู่
แปดสิบ
สองสี่หก
สิบสองสิบสองเดี๋ยว
สิบละ
แปด
พอลังบ่
สิบเอามาอีกสองอัน
นะอันสิบสองก็พอเขาก็เอายี่สิบสี่ก็ได้
สิบสองน่าจะ
น่าจะสิบสอง
อ้ายไปเอารถอันนั้นมารถหน่อยรถ
อืม
น่าจะเพาะ
รถเข็นแบบนั้นนะ
เออรถใส่รถใส่ของเบา
แล้วก็อายิโนโมโตะ อันนี้ผงชูรส เอาแบบไหนครับหรือเอาแบบนั้นครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นซองไง นี่ สามร้อยสามสิบสามบาท
ตามช้อนเอาเขาจะเอา
นี่แบบเป็นลังไปด้วย
ฮะ มันเป็นร่างสิ
นี่คนทำเพจนั่น แต่ว่าเป็นซองหน่อย
มีซ่อนน้อย
มันเป็นซองเล็ก
เพื่อนของเพื่อนบอก ของเพื่อนน้อยบอก
มันกองไว้หลายๆอัน
เอาแบบนี้ป่ะ
สอบนี่บ่แบบนั้นก็ได้มันยังสิง่ายลูก เออแบบนั้นหลายๆถุงห่อเอาเอาอายิโนะบ่
อันนี้อย่างเนี้ยข้างล่าง
ข้างล่างคือยังไง ผงชูรสแท้ อันนี้เป็นกระสอบครับ
เอาเอาเอา
ข้างในน่าจะเป็น
อันนี้มันสิบกิโล
เอาเป็นสอบก็ได้สอบเลย
สิบกิโลหนึ่งกระสอบ
เออ พระเจ้ามันมีซ่องย่อยบ่เนี่ย
บ่ครับเป็นถุงอย่างเลย
อย่างเงี้ยได้บ่ คือว่าบอกนี่เอา เออมันจะง้อง่ายเอาน่ะ
อันนี้สามกิโลกะเอาสามถุงสามหรือสี่
ชี้ไปเลยชี้ไปเลย
สอง สาม สี่ ได้ยังอีก
ซอสหอยนางรม
เป็นร่างหันอยู่ข้างเทิง
เขาจะถ่ายนะถ่ายเขาจะ เจ้าถ่ายเอาเป็นกระกระถาง
ครับขอบคุณครับ
แค่นี้เด็อันนี้อย่างนี้
เนี่ยมองข้างหุ่นไม่ใช่นี่ ยังอีกตัวเรียน
น้ำน้ำปลาทิพรส
ครับ
น้ำปลาที่พรส
ครับคือแบบไม่ได้ชิมนะครับ
น้ำปลาที่พรสอยู่ข้างใน
น้ำตาลน้ำตาลมันก็ได้
น้ำตาล
น้ำตาลเองเออน้ำเกลืออย่างเกลือปรุงรสบ่แล้วน้ำตาลทั้ง
น้ำตาลนี่เป็นกระสอบอยู่
เดี๋ยวเจ้า ก็จะจากห้องเรียนตอนนี้ยังอยู่บ่
น้ำตาลอยู่
อหย่างอีกที่มันอยู่ข้างนอก
เบิ่งอีกรอบไหมดูสิมันล็อกต่อไป
ไปเบิ่งเราข้างหุ่น
อ่าลูกก็
ไปดูน้ำตาลกัน นี่เราเจอน้ำตาลแล้ว <laughs> ยิ่งเยอะยิ่งคุ้ม
เบาหวาน
เบาหวาน
น้ำตาลทรายขาว แบบเป็นห่อคือเก่าเขาเจ้าอาจจะมา
ยี่สิบห้ากิโลเป็นถุงยี่สิบห้าถุง
ดูหลังเลยครับ หาราคา หา
พ่อครับ
สนใจ
<laughs>
มันมันมีถุงน้อยนะหันเป็นบ่
มันมีถุงหน่อยถุงใหญ่นี่นี่ครับ
เออถุงน้อยเอาเป็นสอบไปลูก
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าโล
อันนั้นล่ะอันนั้นอันอันใดมัน แซ่บว่าอัน <laughs> คือหวานเบิดดิ
ข้าวสาร
ข้าวสาร
ข้าวสารเดี๋ยวเข้าไปหาซื้อ
แมนครับ
ซื้อข้างนอกเลย
เข้าไปหาซื้อข้างนอกน้ำโล่งอันนี้
ครับเอาตัวกันหอมกระเทียม
น้ำมันเอาครับน้ำมันกระปิด
น้ำมันอ่าอันพี่น้องอันผู้ใดอันผู้จักกันด้านไทยส้มพวกหอมกระเทียม ที่เป็นฝั่งเยอะ ต้องมีเป็นร่างไปเพราะว่า
นี่ดีน้ำมัน
น้ำมัน
มัน
แมน
ที่ที่เปลี่ยนที่แรงหลัก
เอาเป็นกระปิบ
นี่ดิ
แรงหอมแรงกระเทียมแรง อ่าที่เรา
เจ้าคือว่าบอกราคา
หรือผู้ใดที่มาเบิ่งละของมา
อันนี้สิบอ๋อซ้ำกันสิบแปดลิตร
หมอเบิ่งหมอลำมาแรงกับถือมาผู้ละสอบก็ได้ผู้ใดมาร่วมบริจาคหรือ
นั่นไอ้มาซื้อ เอาตัวเป็นตุ้ม
ผู้ใดจะมาขายของแรงเขา
ฮะ
เอาเป็นขวดยังไงนะ
มาขายได้เด้อ
นี่ติ
แมนเพื่อนแบ่งกันดิบ่ได้เอาอันนั้นดิ
ราคาชาวบ้านเฮาราคาพี่น้องเฮาเอาไปเป็นอาหารบ่ได้เอามาใส่พวกรถรถพวกหมอลำเลยเอาไปอาหาร
แผ่นร่อน
เป็นเป็นอาหารครับ
อันนี้
ได้ถามอย่างว่ากันแล้ว
เออใส่หน่อย
แบบนี้บ่
เออเดี๋ยวว่าเออ
อืมเอา
เออแบบนั้นแหละเอากุ๊ก
ตอนนี้ก็
เอากุก
กุก
แต่ที่แรกอ่ะอ่า
กุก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 
กะหลายดอกที่แรกกะหลายอยู่
สี่ถัง
ไปต่อ
เอาตามมันสมมติสี่ห่อบ่
เรื่องการใหม่ ที่
สี่ถัง
โอ้ยอันนี้สิบสองหุ่น
ตามเริ่มเข้าเข้าลงแน่
สามสิบสองแกลลอน
<laughs>
มีบอลไว้เนาะแบบนี้เนาะ
บ่มีวันไหว
เดี๋ยวพอสมควร
เอ้ย สี่ถัง
เนี่ยอีก
ยังอีกตัวเล่น
ซีอิ๊วขาวอยู่ฝั่งนั้น ก็จะเอาไปไป
เขาจะเฮ็ดไป เสร็จแล้วมั้งไปเบิ่งกัน นี่มาม่า มาม่าแบบเป็นห่อ
ปลากระป๋อง
มาม่าเข้า มาม่าจ้า ยอง แบบนี้ป่ะ
เอาขึ้นล่างไงดิ
<laughs> เอาแบบนี้ป่ะ หมอข้างในมันก็เป็นใหญ่ให้เขา
เจ๊ แมนยูบอ
ใส่ก่อนมันก็
ป๊าด บ่แมน
นี่ว่ากินบุญนี่เถอะเว้ยตายแล้วเลย
อ๋อ คุณค่าทาง โภชนาการ
มันคืออย่าง
หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย
อ๋อมันเป็นถ้วย
เห็นแต่อันคุณเพชรเอาไปกินอ๋อนี่มันมีนี่
อ๋อ
ขออันนี้ของข่อยเด้อ
<laughs> เดี๋ยวว่าโอเค
อืม ของข่อย
ไป ไปเอาไปเอาให้ทหารกันตอนนี้
เอาไปดิ
มาม่าเหรอ เอารสใดดีอะ น้อง ไอ้ว่าต้องเอารสยำยำ ถ้าเป็นผมนะ ผมมากินรสนี้ แล้วมันจะหอมครุ่ง ไปทั่วไปทั่วฐาน ยอง เอามาพี่ เวิงเพิ่นได้ของเล่นเพิ่นพี่น้อง <coughs> เอาหลายๆรสเนาะค่ากันไป ร่างเดียวพ่อบอกว่า <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่เอาหกลัง เอารถได้อีกสองลังเอารถนั้นก็ได้ ห้าหก ปลากระป๋องปลากระป๋องโลส
ปลากระบองอยู่โซนเดียวกับหอยซอสอันหอย
ไปหลากมากพนักงาน
เจ้าแล้วไปดู
พี่ใช้ปลากระป๋องมาได้อยูโซนนี่ยูโซนไหน
นี่เจ้าแล้วอยู่
แม่นเตะ
ปลากระป๋องมันอยู่โซนนั้นอยู่ฝั่งนั้น
โอเค
เหลืออะไรอีกครับ
เขียนไปเขียนไปพนักงาน
เอ่อ
เรือ
ซอสฝาเขียวกับ
บอซอสหอยอะไรดอกเรือซอสหอย
ซอสหอยกับซีอิ๊วขาว
ซอสหอยซีอิ๊วแล้วก็น้ำปลาที่พรสครับ
อ่าไปเบิ้ง
ข้าเจ้าทานนะครับ โอ้ น้ำมูกอะไรพี่น้องไป ไป เดี๋ยวไป นี่ไงน้ำปลา
มาทันแล้ว
น้องเคยแต่วันนี้เปิดเลย รอแป๊บรอแป๊บ นี่ไงล่ะ เนสกาแฟผู้สนับสนุนหลัก อืมซองใหญ่เหรอ ชนิดยี่สิบ ก็หนึ่งนะทุกคน มันไม่ได้เป็น
ออกกันว่า
เขาเอาเป็นร่างมาครับแบบนี้
รวม
เป็นซองหรือว่าเอาแบบเป็นห่อครับ
อ่ากล่องเป็นเป็น
เอาเป็นล่าง
มันแบบเดียวกันนั่นแหละมันบ่
แบบเดียวกันครับแค่ในร่างมันจะร่วมหลายกว่าซื่อๆครับ
เออก็คือเป็นลังอ่ะลูกเพราะว่า มันจะได้เป็นบ่ได้กระจาย มันจะได้เป็นระเบียบวาทศิลป์
อืมสีแดงสีเขียวครับ
เอาคะกันก็ได้ลูกคะกันก็ได้เพราะว่าบางคนอาจจะมักเขียวบางคนอาจจะมักแดง
ล้างมือเนี่ย
กำลังของก่อน ไปซื้อกระบะดีกว่าไปซื้อกระบะชั่วคราว ซื้อกระบะสแตนเลส
เสาหอก
อะไรว่าจะเช่ารถ แล้วว่าจะเช่ารถขนไปครับ
ฮะไม่ไอส่วนอื่นรถทหารเขาจะมาเอาอยู่อยู่ อะไรนะ
ถ้าพวกไข่พวกอะไรนะครับ
เขาเขาซื้อจากหนูบ่ไม่ซื้อ
หรือว่าเข้าไปซื้อข้างคุณก็ได้ครับ
ไปซื้อทั้งหนาเพราะยานมันยานมันแตกก่อน
นั่นครับ
ตอนกันซื้อไข่เขาต้องซื้อ แต่ว่ากันเมื่อนั้นจังจังซื้ออะไรแบบจังหาถังใส่
เรามาลุ้นยอด ตอนนี้กันนะครับ เท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละ
สามหมื่น
เมืองหนาพ่อ เมืองหนาพ่อตอนนี้ <laughs> หนาหนาพ่อเริ่มหิวเขาหิวเขาแล้ว
โอ้ไม่อย่างดอกอยู่นี่ก็หลายคนอยู่
<laughs>
<laughs> สามคนนี้คนละหมื่นพอดีเลย
มาอะไรกันเนี่ย สามหมื่นสองพัน ยังไม่รวมต่างๆอีกนะครับผม
ยังไม่รวม
พวกของพวกไฟ
ไป เดี๋ยวฟ้ามันต้องถ่าเสียอะไรยังต้องถ่าเอาบินยัง ฟาดไม่เว้ยตี
เนี่ย รถ รถ
<laughs> บอกถามถามรถไป
รถ เดี๋ยว
คนเอาคนเอานี่ถามรถไป
แล้วรถไฟเต็มใส่บ่ได้
เพราะมันนั่งรถทัวร์ในงานก็ได้
เอาเดี๋ยวนี้ในงานทำไมเด้อ ทุกคนดูของหลังรถตอนนี้นะครับ แต่พ่อบอกว่า แต่พ่อบอกว่ามันยังไม่พอ
ยังไม่พอครับ
พ่อบอกว่า
แต่ว่า
มันยังขนได้อีก ดูของตอนนี้ พ่อบอกว่ามันยังได้อีก มันยังสามารถขนอีกนะ เอามอเตอร์ไซค์ออกก็ได้ปะ พ่ออยากให้กันได้หรอกพ่อไม่ได้ขนของ ไปไปดูต่อไปแล้วก็ไปดูเอาของแห้งกันนะครับ โอเคครับทุกคนครับเรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้ครับพรุ่งนี้มีอีกครับ โอเค วันนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเพราะว่ารถเรา เยอะแล้วครับผมแต่พรุ่งนี้ก็จะมีพวกข้าวสารพวกถังแก๊สหรือพวก ต่างๆอีกนะครับมีอีกครับพรุ่งนี้ ลุย บ๊ายบายครับ